สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กดติดตามรับฟังกันลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับโอเคมาเริ่มต้นกันมีอะไรน่าสนใจบ้างโยงไปที่เรื่องของเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับล่าสุดเนี่ยเอริกเทนฮากก็ออกมายอมรับครับว่ากดดันเหมือนกันนะเกี่ยวกับการพาสโมสร Manchester United เนี่ยจบในอันดับ top four ให้ได้นะครับมุมมองของเทนฮากเนี่ยบอกว่าผมยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมยอมรับในความกดดันนั้นแต่ผู้จัดการทีมคนอื่นๆอย่างเช่นผู้จัดการทีมของ chelsea นิวคาสเซิลก็มีความกดดันเหมือนกันสโมสรเหล่านั้นเนี่ยก็มีการลงทุนทุ่มงบเสริมทัพไปเยอะเช่นเดียวกันไม่ต่างกับเรานี่แหละนะการจบ top four เนี่ยเป็นความกดดันอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคนนะครับเราเนี่ยอยากจบในอันดับ top four แล้วก็สู้เพื่อแชมป์นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับที่กำหนดกันเอาไว้ส่วนในเกมที่ต้องพบกับ Nottingham Forest เนี่ยเทนฮากบอกว่าเรารู้ดีครับว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงมากแต่นั่นก็สำหรับทั้ง เจ็ด หรือว่า แปด ทีมที่แย่งกันชิง top four ด้วยนะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครก็ตามครับที่ได้ชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับพวกเขานะครับผมดูตามขั้นตอนว่าเราเนี่ยโชว์ฟอร์มกันอย่างไรแน่นอนครับว่าเราต้องคว้าชัยหรือว่าคว้าผลการแข่งขันให้ได้เหมือนกันแต่ขั้นตอนเป็นไปอย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันเราแสดงถึงความก้าวหน้าแล้วก็ผมเนี่ยคิดว่าเรามีโอกาสที่ดีสำหรับการจบ top four เช่นเดียวกันด้วยนะนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางเอริกเทนฮากที่มีการพูดถึงเรื่องของภาพรวมของทีมในเกมพบกับ Nottingham Forest แล้วก็การพาแมนยูเนี่ยจบ top four ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างยากนะกับสิ่งที่เอริกเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับโอเคเรื่องราวต่อมานะครับมาโยงกันในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันเลยนะฮะเนื่องจากว่ามีรายงานล่าสุดจากมิลเลอร์ครับมีการระบุกันออกมาแล้วก็มีอีกหลายสื่อในอังกฤษนะครับเล่นข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการเปิดฉากเจรจากับทาง พี เอส วี ไอโอเฟน เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางโคดี้กักโปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแมนยูทราบดีว่า พี เอส วี เนี่ยกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินทำให้แมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะมีการยื่นข้อเสนอดังกล่าวไปแบบรวดเร็วทันทีตั้งแต่ตลาดเปิดนะครับซึ่งทาง พี เอส วี เองเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ในราคาเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงตลาดรอบหน้าหรือว่าในช่วงมกราคมที่กำลังที่จะเปิดขึ้นนั่นเองนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยรู้สึกว่าการย้ายมาของโคดี้กักโปเนี่ยจะช่วยให้ Manchester United เนี่ยจบ top four ได้ ก็คือการดึงกักโปเนี่ยมันส่งเสริมเกมรุกหรือว่าช่วยทีมได้เยอะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของเป้าหมายนะครับหลังจากที่มีการแยกทางกับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อไม่นานมานี้นะครับแถมทั้งเทนฮากเนี่ยเชื่อว่ากักโปเนี่ยจะนำเรื่องของความกระหาย ความกระตือรือร้น ความดุดันแบบที่โรนัลโดมีเนี่ยก็อาจจะนำเข้ามาสู่ทีมหรือว่าแบบที่โรนัลโดไม่สามารถให้ได้เนี่ยกักโปเนี่ยน่าจะมีในจุดนั้นนะครับรวมไปถึงยูไนเต็ดเนี่ยรับทราบถึงความจำเป็นนะฮะของทาง พี เอส วี ที่จะต้องขายโคดี้กักโป แล้วก็หวังว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพให้ได้ หลังจากที่เคยมีข่าวมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าก็ล้มเหลวกันไปรอบก่อนนะครับส่วนคู่แข่งเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมครับยังมีเรอัล มาดริดมีอาร์เซนอลมีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันพร้อมๆกับแมนยูนั่นเองนะครับก็นี่คือทีมที่ให้ความสนใจนะส่วนข้อมูลทิ้งท้ายเนี่ยมีการระบุกันออกมาอีกนะฮะว่าการขายโคดี้กักโปเนี่ยจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาการเงินของ พี เอส วี ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับซึ่งในส่วนของระดับประธานเจ้าที่ฝ่ายการเงินของทาง พี เอส วี เนี่ยก็หวังให้มีการย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางซีซั่นเลยเนื่องจากว่าการขายโคดี้กักโปเนี่ยมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับเงินจำนวนเต็มเข้ามาหมุนเวียนภายในสโมสรแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่ยังมีปัญหากันอยู่ภายใน พี เอส วี นะครับส่วนทางฝั่งของเอเย่นของทางกักโปเนี่ยก็ได้มีการติดต่อแล้วก็ให้คำปรึกษาของเอริกเทนฮากมาโดยตลอดนะครับนักเตะเองก็แฮปปี้นะที่จะมีการย้ายไปร่วมทีม Manchester United หรือว่าช่วยให้สโมสรเนี่ยมีการบริหารการเงินที่คล่องขึ้นนะครับการย้ายครั้งนี้มันก็อาจจะ win-win หลายๆฝ่ายนะครับพูดแบบตามตรงเนาะก็คือโคดี้กักโปก็มีความต้องการย้ายทีมอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แมนยูได้นักเตะที่แมนยูต้องการจริงๆเทนฮากได้นักเตะที่ต้องการจริงๆตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับแล้วก็ทาง พี เอส วี ก็ได้จำนวนเงินตามที่พวกเขาต้องการประมาณห้าสิบล้านปอนด์เพื่อไปบริหารภายในทีมนะฮะที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่ส่วนข้อมูลทางด้านอื่นๆเนี่ยนะฮะอเล็กคุกส์นะครับนักข่าวอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยมีความต้องการอย่างมากนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงกับโคดี้กักโปให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับหากว่ามันไม่มีอะไรติดขัดนะแมนยูจะทำให้เร็วที่สุดซึ่งสรุปกันง่ายๆก็คือเร่งให้มันจบดีลให้มันเร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันถ้าเกิดมันแบบไม่มีอะไรติดขัดนะฮะส่วนข้อมูลจากเบนเจคอบนะครับนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยก็ระบุกันออกมานะครับว่าการย้ายของโคดี้กักโปไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนหน้าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับ พี เอส วี ต้องการค่าตัวของกักโปอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูเนี่ยนะฮะพยายามเจรจาให้มีราคาค่าตัวที่มันต่ำลงกว่านั้นหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างข้อตกลงเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็รอติดตามกันในเรื่องของกักโปประมาณนี้นะแฟนผีก็ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายครั้งนี้นะฮะคิดว่ามันง่ายไหมหรือว่ามันยังเป็นดีลที่ยากกันอยู่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็รู้สึกอย่างไรที่แมนยูเนี่ยจะได้โคดี้กักโปนะครับตามกระแสข่าวนะตอนนี้นะยังไม่คอนเฟิร์มนะครับส่วนตามรายงานจากมิลเลอร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็โยงมาที่ชูเอาฟิลิกนะฮะมีรายงานระบุกันออกมาครับว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยพร้อมปล่อยยืมชูเอาฟิลิกในช่วงเดือนมกราคมนะครับท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับโดยเชื่อกันว่าฟิลิกเนี่ยต้องการแยกทางกับแอตมาดริดในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ซิโมเน่ในช่วงซีซั่นนี้นะฮะโดยมันก็เลยมีรายงานล่าสุดนี้แหละว่าแอตมาดริดเนี่ยพร้อมปล่อยยืมฟิลิกในช่วงตลาดหน้าหนาวแล้วก็อาจจะมีการเรียกค่ายืมเนี่ยประมาณแปดล้านยูโรได้และสโมสรปลายทางเนี่ยจะต้องมีการจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้แบบเต็มจำนวนส่วนเหตุผลสำคัญของทั้งสองทีมเนี่ยมันคล้ายๆกันนะฮะในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องของแนวรุกได้รับบาดเจ็บทำให้ก็อยากมีการดึงแนวรุกรายใหม่เข้ามาส่วนแมนยูเนี่ยก็หนักไม่แพ้กันเพราะว่าทางคริสเตียโนโรนัลโดแยกทางกับทีมออกไปทำให้แมนยูก็ต้องมีการดึงแนวรุกหรือว่าตัวจบสกอร์เข้ามาทดแทนนะครับซึ่งชูเอาฟิลิกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเล่นได้หลากหลายนะครับทั้งด้านข้างทั้งหน้าต่ำนะครับทั้งตัวตรงกลางนั่นแหละแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยได้หมดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่มีข่าวร้อนแรงกับแมนยูตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการระบุทิ้งท้ายอีกนะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกร้องให้มีการใส่ออปชั่นบังคับซื้อขาดหากมีการปล่อยฟิลิกแบบยืมตัวอีกด้วยนะครับก็แล้วแต่นะฮะทีมไหนยืมตัวไปก็ถ้าเกิดสนใจเซ็นถาวรก็เซ็นได้ถ้าเกิดไม่สนใจก็ปล่อยกลับมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโอเคก็รอติดตามกันในเรื่องนั้นครับกระแสออกมาแบบต่อเนื่องเหมือนกันส่วนในรายของ เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับโอ้โหมีข่าวหนักๆสามรายติดต่อกันเลยนะก็มีรายงานจากบรูโน่อันดราเดนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของฝั่งโปรตุเกสเนี่ยมีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าทาง Manchester United เนี่ยกำลังเปิดศึกกับทางสโมสร Liverpool นะครับในการแย่งชิงคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเบนฟิก้านะครับโดยว่ากันว่าแมนยูเนี่ยรวมไปถึงหลายๆทีมแหละมีการสนทนาเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของนักเตะรายนี้นะฮะแมนยูเองเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้เงินเพื่อเป็นการปาดหน้าเลยนะคืออารมณ์ประมาณว่าแมนยูเนี่ยยินยอมจ่ายเรื่องของเม็ดเงินเงื่อนไขค่าสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงกับหลายๆทีมที่ให้ความสนใจใช้เงินตัดหน้าหลายๆทีมแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรทำให้หลายทีมเนี่ยก็ชะงักถามว่าหลายทีมสนใจไหมสนใจแต่ว่าพอมาเจอเม็ดเงินจำนวนเนี่ยต้องหยุดกันไปตามระเบียบนะฮะเพราะว่ามันสูงเกินไปแต่ว่าแมนยูไม่สนใจไงแมนยูจะใช้ออปชั่นเงื่อนไขนี้เลยเพื่อเป็นการ ดึงข้อได้เปรียบในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าการจ่ายเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการพูดคุยกันแหละนะฮะว่าจะลงตัวในรูปแบบแบบไหนนะครับข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะฮะไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ว่ากันว่าลำดับความสำคัญของแมนยูในช่วงปีหน้าเนี่ยก็คือการเซ็นเอนโซเฟอร์เดสนั่นเองนะฮะแล้วก็ยินดีจ่ายเลยนะครับเรื่องของออปชั่นค่าฉีกสัญญานะครับนะอ่ะก็รอติดตามกันในเรื่องของการเพิ่มเติมมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าเอ่อเรื่องของเอนโซเฟอร์เดสนะครับน่าสนใจไหมน่าสนใจนะแต่จำนวนเม็ดเงินนี่แหละมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันก็อย่าลืมว่าแมนยูก็ต้องมีการเสริมอีกหลายๆตำแหน่งเหมือนกันนะฮะการทุ่มซื้อในระดับแบบสูงขนาดนี้กับมิดฟิลด์ตัวเดียวเนี่ยแล้วการไปซื้อนักเตะรายอื่นๆในตำแหน่งอื่นๆล่ะแมนยูจะมีการจัดแจงเรื่องของเม็ดเงินอะไรอย่างไรนะครับแล้วยิ่งแต่แมนยูเนี่ยกำลังมีเรื่องของการปล่อยขายหุ้นในสโมสรหรือว่ากำลังแบบพร้อมขายสโมสรด้วยเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องของซับซ้อนกันหน่อยในเรื่องของการซื้อขายไปด้วยนะครับเรื่องของเม็ดเงินก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันเรื่องนี้ยังเป็นข้อสงสัยสำหรับผมนะว่าแมนยูจะเอาจริงหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันไม่แน่นะครับส่วนเรื่องของมาคารัสฟอร์ดกันบ้างนะครับมีข้อมูลจากโรมาโน่ครับมีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าเอริกเทนฮากเนี่ยกำลังผลักดันอย่างหนักเพื่อให้มาคารัสฟอร์ดเนี่ยอยู่เป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างการนำทีมในอนาคตภายใต้การคุมทีมของเขานั่นเองนะครับซึ่งการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยอยากให้ทางสโมสรเนี่ยมอบสัญญาระยะยาวให้กับทางมาคารัสฟอร์ดนะครับแล้วก็เทนฮากเนี่ยรักมาคารัสฟอร์ดนะอยากให้แรดฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปอีกยาวๆนะครับข้อมูลประมาณนี้นะเรื่องของแรดฟอร์ดนะฮะมีโอกาสต่อสัญญาอยู่แล้วนะครับเป็นไปได้สูงมากๆโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ